สวัสดีค่ะ พี่ดี้ชนานานุตาคมนะคะ ก็อาชีพเป็นนักแสดงค่ะ ปีนี้ก็อายุเข้าหลัก หกสิบ แล้วนะคะ หกสิบ ยังแจ๋วค่ะ รู้จัก teeraporn ก็เพราะว่าเห็นดาราในกองถ่ายนะคะ รุ่นเด็กๆนี่แหละค่ะ แบบตาต้องติดสกอตเทปใช่ไหมคะวันดีคืนดีเขามาถ่ายละครแล้วเขาไม่ต้องติดเทปแล้วตาเขาสวยเลยอะค่ะนะคะ ก็เลยสนใจคำว่า teerapornclinic ว่าอยู่ที่ไหน ศึกษามาโดยตลอดค่ะ และในช่วงโควิดนะคะ ก็ถึงเวลาค่ะที่จะต้องมาทำตา คือว่างมากค่ะ ก็เลยเข้ามาปรึกษานะคะที่ธีรพรคลินิกนะคะ หลังจากมาพบกับคุณหมอชลธิศแล้วนะคะ ก็ได้คุยกันหลาย ๆ เรื่องค่ะ เรื่องการทำตานะคะ แล้วคุณหมอยังพูดเรื่อง facelock ด้วยค่ะ ก็ยังงงเลยนะคะว่ามันมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากในชีวิต เพราะว่าไม่รู้จักคำว่า facelock มาก่อนนะคะ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าไหนๆจะทำตาแล้วช่วงล็อกดาวน์นะคะ แล้วผิวเรายังดีอยู่มากนะคะ ช่วงอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าเป็นคนไม่อยากจะทำศัลยกรรม จุดที่เสียของเราที่สุดคือตอนนั้นช่วงหนังตาตก คุณหมอเลยบอกว่าขอให้เขาล็อก facelock ตรงเนี้ยให้หน่อยหนึ่งนะคะ และจะไม่มีแผลเลยนะคะ และหลังจากนั้นตาเราจะอยู่สวยคู่กับเรานานๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำนะคะ แล้วก็คิดว่า ตัดสินใจถูกจริงๆค่ะ ช่วงนั้นล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็มีเวลาที่พักฟื้นค่ะ พักฟื้นแล้วพอออกมาถ่ายละครใหม่นะคะ หน้าตาเราก็เป็นดาราหน้าเก่าค่ะ คือหน้าเหมือนเดิม เพราะเราบอกคุณหมอเลยค่ะ ว่าเราต้องการตาอะไรของเราเหมือนเดิมนะคะ และตอนนี้นะคะผ่านมาถึงสองปีแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ตาสวยธรรมชาตินะคะ และล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงปีใหม่ปีที่แล้วค่ะ จมูกที่เคยทำมาสามสิบปีโยกค่ะ ทำยังไงล่ะคะทีนี้ช่างแต่งหน้าบอกว่าไม่ได้นะคะพี่ดี้จมูกเริ่มโยกแล้วนะคะ เราควรจะต้องเปลี่ยนซีรีส์ใหม่ค่ะ แน่นอนค่ะ ก็ต้องพุ่งตรงมาที่นี่ธีรพรคลินิกนะคะ มาหาคุณหมอชลธิศอีกเช่นเคย และนี่ค่ะ เมื่อก่อนปีใหม่ก็ได้จมูกใหม่จาก teeraporn ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วเจ็ดเดือนเป็นยังไงคะ สวยธรรมชาติมาก และก็อย่างที่บอกค่ะ ว่าเป็นจมูก Lucky Nose นะคะ ก็จะสวยธรรมชาติและเข้ากับหน้าเราจริงๆนะคะ โยกได้ไม่โป๊ะ